สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ Jiaranai Fish Farm กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับการเลี้ยงปลาหางนกยูงใน อี พี ที่ สี่สิบสาม นะครับผม โดยวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายแล้วก็พูดถึงความสำคัญกับ ของออกซิเจนนะครับ ระดับออกซิเจนในน้ำในการเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับ ว่า เออเรามันสำคัญแค่ไหน แล้วเราจำเป็นต้องมีตัวปั๊มลมเพื่อปั๊มอากาศเข้าไปในสถานที่เลี้ยงเราไหมนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีจริงๆ เราจะใช้วิธีอื่นทดแทนได้ยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังกันนะครับ ว่า มีแล้วมันดียังไง ไม่มีไม่ดีหรือดีอะไรยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ ไปกันเลยก็อยู่ตัวนี้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมวางแล้วผมปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะได้ไม่ย้อนแสงนะฮะ ปั๊บโอเคครับ ก็เข้าสู่เนื้อหาเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คือต้องบอกก่อนเลยว่า ปลาหางนกยูงมันเป็นปลาที่เป็น ปลาขนาดเล็กนะครับ มันสามารถอยู่ในน้ำที่เราไม่ต้องมีไอ้ปั๊มลมอะไรเนี่ย เราไม่ต้องมีก็ได้นะครับ มันสามารถอยู่ได้นะครับ แล้วถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมพวกฟาร์มใหญ่ๆ ฟาร์มต่างๆ ทำไมต้องมี รวมถึงผมเองนะครับ ผมก็มีด้วยนะครับ ทำไมต้องมีใช่ไหมครับ คือ เดี๋ยวผมขอเท้าความก่อนว่า อ่า เนื่องจากว่าในธรรมชาติมันก็ไม่มีใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็สามารถอยู่ได้ คือในธรรมชาตินะครับ น้ำอ่ะ มันไม่ได้ อยู่จำกัดอยู่แค่นี้นะครับ มันมีการไหลเวียนมาตลอดตลอดนะครับ เพราะงั้นนะครับ ในออกซิในธรรมชาติครับ ออกซิเจนมันมี เพียงพอแล้วก็มากพออยู่แล้ว แล้วก็ การที่เราจับขึ้นมาเลี้ยงนะครับ เราก็ไม่ไม่มีความจำเป็นต้องใส่ออกซิเจนก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าปลาที่อยู่ในธรรมชาติแต่เดิมนะครับ มันไม่ได้ถูกพัฒนานะครับ หรือมีโครงสร้างอะไรที่ใหญ่เกินกว่าความจำเป็น นึกออกใช่ไหมครับ เพราะงั้นนะครับ ปลาป่าส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะครับ มันจะไม่ได้มีครีบใหญ่กระโดงใหญ่ ไม่ได้มีตัวที่ใหญ่เกินความจำเป็นครับ เพราะว่าลักษณะต่างๆเหล่านี้ครับ มันจะเป็นลักษณะที่เด่น เกินความจำเป็น ทำให้ถูกล่าได้ง่าย และถูกกำจัดออกไปจากธรรมชาติไปโดยปริยายนะครับ แล้วอ่าโอเคครับ มากลับเข้าสู่กับการเลี้ยงของเรานะครับ การเลี้ยงของเราปลาหางนกยูงนะครับ เนื่องจากมันเป็นปลาที่ถูกเอาขึ้นมาเลี้ยงพัฒนาขึ้นมาให้สวยงาม มีทรวดทรงอะไรที่สวยงามนะครับ การเลี้ยงแบบนี้ครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราให้ปลาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้ปลามันสวยที่สุดใช่ไหมครับ แล้วการที่ เราอะครับมีอะไรต่างๆพวกนี้คือเราต้องมีอาหารที่มากเกินพอเราต้องมี คุณภาพน้ำที่ดีเกินพอมีปริมาณอากาศมีปริมาณออกซิเจนในน้ำที่ดีเกินพออะไรที่มันดีเกินพอนะครับ คือดีเกินพอแต่ว่าไม่ดีเกินไป นึกออกใช่ไหมครับคือดีเกินกว่าความต้องการของมันมันจะทำให้มันสามารถมีครีบที่ใหญ่มีกระโดงที่ใหญ่มีตัวที่ใหญ่ได้เพราะว่าการที่มันมีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนึกสภาพว่าเหมือนออกซิเจนนะครับมันเป็นตัวเผาผลาญพลังงานใช่ไหมครับการที่เรามีออกซิเจนน่ะ มากเกินกว่าความความต้องการของปลานะครับมันสามารถเอาไปเผากับอะไรที่มันเกินความจำเป็นอย่างเช่นแบบครีบที่มันแบบเวอร์มากๆหางที่เวอร์มากๆตัวที่หนาเกินไปมากๆอะไรพวกนี้นะครับ เพราะงั้นนะครับ การที่เรามีออกซิเจนนะครับย่อมดีกว่ามากๆอยู่แล้วนะครับย่อมดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดออกซิเจนในน้ำมันต่ำนะครับปลาจำเป็นต้องขึ้นมาว่ายเพื่อฮุบอากาศบ่อยๆนะครับ การขึ้นอ่านึกสภาพนี่เป็นปลานะครับนี่ปลานะฮะอ่าอันนี้เป็นอันนี้สมมุติอันนี้เป็นกระโดงนะฮะมันขึ้นมานะครับมันก็ต้องพับกระโดงลงไปทีผมจะอธิบายยังไงดีคืออันนี้เป็นปลาปลาว่ายอย่างนี้นะครับสมมุติมันมีกระโดงตั้งอย่างนี้ โอเคขึ้นมาฮุบอากาศปุ๊บกระโดงมันหดพับพับ เดี๋ยว ขอตักปลาให้ดูเลยดีกว่า เคนี้นะฮะขอ ตัวอย่างหนึ่งนาย โอเคเดี๋ยวดูดูไปพร้อมกันนะฮะ นี่นะฮะ เรามีปลาอยู่อย่างนี้นะครับ ปลาเนี่ยมีกระโดงอยู่ ข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดมันขึ้นมาฮุบนี่เห็นไหมมันขึ้นมาแล้วถ้าเกิดมันขึ้นมาฮุบอากาศทีนึงมันต้องพับกระโดงตัวเองไปข้างหลัง ทีนึงถ้าเกิดอากาศในออกซิเจนในน้ำไม่เพียงพอใช่ไหมฮะมันฮุบมันฮุบนอกจากฮุบอากาศแล้วอ่ะมันต้องพับพับกระโดงตัวเองออกไปแล้วมันต้องอ้าเหงือกออก เนี่ยครับอ้าเหงือกออกเพื่ออะไรเพื่อให้มันเหงือกมันสัมผัสกับอากาศเยอะๆเพื่อมันจะได้แลกเปลี่ยนอากาศได้นะครับคือมันฮุบอากาศเข้าไปทีเนี้ยการที่มันอ้าหรือแบบอยู่ในน้ำก็ตามเพื่อแลกเปลี่ยนอากาศมันอ้าบ่อยๆอ้าพยายามกางกางกางออกมากๆครับปลา ปลา ผลที่ตามมาคืออะไรคือเหงือกครับแผ่นปิดเหงือกมันจะปิดไม่สนิทแล้วมันจะอ้าออกพอมันอ้ากว้างๆแล้วอะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเชื้อโรคอะไรต่างๆครับมันจะไปโจมตีเหงือกได้ง่ายเดี๋ยวทุกคนลองดูคือมันจะมีแผ่นปิดเหงือกของมันอยู่ใช่ไหมเป็นปลาเนี่ยลองดูใกล้ๆละเอียดละเอียดนี่นะฮะมันมีแผ่นปิดเหงือกของมันอยู่ เนี่ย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  คือเจ้าตัวแผ่นปิดเหงือกเนี่ยพอว่ามันปรับตัวไปหาพื้นที่ที่มีออกซิเจนต่ำใช่ไหมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เนื่องจากมันเป็นปลาที่สวยงามแล้วนะครับ มันต้องการออกซิเจนในการดำรงชีวิตอยู่ในถึงระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นน่ะ การที่มันปรับตัวอย่างเช่น การอ้าเหงือก การขึ้นมาพุกอากาศบ่อยๆอย่างเงี้ยครับ มันทำให้ส่วนส่งของปลามันเปลี่ยนไปแล้วไม่สวยอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ คือถามว่ามันสวยไหม มันสวยได้นะครับ คือมันยังสามารถจ่ายลูกสวยได้เหมือนเดิม แต่ว่าตัวมันเองอ่ะจะไม่ได้สวย ได้เท่ากับคุณภาพที่มันควรจะเป็นนะครับ คือ เนึกออกไหมครับว่า ปลามันอาจจะสวยได้ร้อยแต่ว่าสภาพ สภาพสภาวะสภาวะแวดล้อมต่างๆอ่ะมันทำให้ตัวปลาสวยได้แค่แบบแปดสิบหรือเจ็ดสิบอะไรเงี้ยครับ เพราะงั้นอ่ะเวลาเลี้ยงลูกโตอะไร มาเสร็จปุ๊บครับ ปลามันก็จะแบบดูสวยแค่แบบเจ็ดสิบแปดสิบทางทางที่สายเลือดมันดีมากๆ แล้วมันสามารถสวยได้ถึงร้อยหรือว่าอาจจะร้อยยี่สิบเลยด้วยซ้ำก็คือแบบรุ่นลูกอาจจะสวยกว่าพ่อแม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าเนื่องจากว่าสภาวะแวดล้อมอะครับ มันไม่เหมาะสมเพียงพอ ต่อสิ่งฟุ่มเฟือยในร่างกายมันไม่ว่าจะเป็นแบบกระโดงครีบหรือว่าตัวที่มันใหญ่เกิน จากธรรมชาติมานะครับอ่ะแล้วทีนี้นะครับมาเข้าสู่เนื้อหาสำคัญแล้วว่าถ้าเกิดเราไม่มีเราจะแก้ปัญหานี้ได้ไงนะครับ วิธีที่ง่ายมากนั่นก็คือเปลี่ยนน้ำให้บ่อยนะครับ โอเคครับคือน้ำประปาเราอะครับ น้ำต่างๆมันมีออกซิเจนที่ ที่ละลายอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะครับ <laughs> ผมนึกไม่ออกครับ คือ ออกซิเจนมันละลายอยู่ในน้ำของมันอยู่แล้วในระดับหนึ่งคือปลา มันใช้ไปใช้ใช้ไปนะครับ มันก็จะลดต่ำลง ทีเนี้ยวิธีทำให้เพิ่มค่าออกซิเจนในน้ำได้นั่นคืออะไรก็คือการเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เปลี่ยนน้ำให้มากขึ้นแล้วก็ใส่พืชน้ำนั่นเองนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าการเปลี่ยนน้ำให้บ่อยมากขึ้น เยอะมากขึ้นนะครับมันก็จะส่งผลดีด้วยนะครับ คือ อาจจะมีความคิดที่ว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนน้ำอ่ะไม่บ่อยครับคือปลามันไม่ได้ต้องปรับตัวเยอะเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่า สุขภาพมันอะไรมันก็จะดีแล้วก็แข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะ เราจะชดเชยเรื่องนี้ให้ได้ครับเราก็ต้อง ยอม ยอมที่ให้ปลาปรับตัวบ่อยบ่อยหน่อยกับคุณภาพปลาที่มันสวยมากขึ้นนะครับ คือ การทำอย่างเงี้ยปลามันจะสวยมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงปลาให้อายุยืนนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำ ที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 นะครับ เปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งพอนะครับ แล้วเราก็ใส่กรองใส่ออกซิเจนอะไรเงี้ยนะครับ ยืดระยะเวลาในการเปลี่ยนน้ำนะครับ อันนี้พูดถึงการเลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับ เราควรจะทำอย่างนั้นได้นะครับ ให้ได้นะครับ คือ นึกออกไหมฮะ เราเลี้ยงเพื่อความสวยงาม เราไม่ได้เลี้ยงเป็นจำนวนมากอยู่แล้วนะครับ การที่เราใส่ออกซิเจน ใส่กรองอะไรเนี้ยให้มันหรือว่าใส่ดินแร่ธาตุ อาจจะใส่แบบดินคลิปเก่าๆย้อนไปดูได้นะครับ เป็นดินภูเขาไฟนะครับ มันจะมีแร่ธาตุอยู่ แล้วก็ใส่แบบพวกเปลือกหอยนางรมอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อปรับค่าน้ำนะครับ ของอย่างเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ได้เลี้ยงในปริมาณที่เยอะมากๆนะครับ มันไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่กี่ตังค์เอง แน่นอนว่าอาจจะถูกกว่าปลาที่พวกคุณซื้อนะครับ พวกพี่ๆซื้อกันอีก เพราะงั้นนะครับ ให้ลงทุนกับเรื่องพวกนี้อีกสักหน่อยนะครับ ปลามันก็จะสวยขึ้นมากนั่นเองนะครับ ผมก็ แรกๆผมยอมรับผมก็ยังไม่รู้นะครับ มันจะมีรายละเอียดอะไรต่างๆพวกนี้ เพราะงั้นก็ สอบถามแล้วก็ทักมาพูดคุยกันได้นะครับ เรื่องนี้ วันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบรรยายนะครับ แลกเปลี่ยนพี่ๆเพื่อนๆมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปจบนะครับว่า ข้อดี ข้อเสียแล้วก็ทำยังไงถ้าเกิดไม่มีออกซิเจนนะครับ ออกซิเจนในที่นี้ผมหมายถึงไอตัวหัวทรายที่มันพ่นลมพูดพูดพูดออกมานี่นะครับโอเคครับโดยสรุปแล้วมีดี เพราะว่ามันจะเพิ่มออกซิเจนในน้ำให้เกินกว่าความจำเป็นได้ทำให้กระโดงสวยนะครับ แล้วก็เหงือกไม่กางปลาสุขภาพแข็งแรงนะครับ ไม่มีทำยังไงนะครับ เปลี่ยนน้ำให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่พืชน้ำที่อยู่ในน้ำนะครับ มันก็จะได้ไปช่วย ซึมซับเขาเรียกว่าอะไรดูดซับสารสารพิษรวมถึงเพิ่มออกซิเจนในน้ำได้ด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วคลิป อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม แล้วเจอกันครับ
Hear the night storm, yeah.